สวัสดีค่ะ มื้อนี้เจอกับแม่ต้อยอีกเช่นเคยเนาะค่ะเนาะ กับเกษตรบ้านสวนอินดี้ มื้อนี้เราก็มาเยี่ยมชมสวนฝรั่งของคุณพ่อณรงค์ พิกัดอยู่ที่บ้านแก่งคา ตำบลม่วงลาด อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ด เราก็ไปพบพ้อกับเจ้าของสวน หรือคุณพ่อณรงค์กันเลยเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดได้ดีดีเดะค่ะนี่ ตัดหญ้า ฝรั่งก็ปลูกไว้ เดี๋ยวเราไปถามคุณพ่อเพิ่นว่า คุณพ่อเพิ่นใช้ฝรั่งอิหยัง แต่ลูกใหญ่ใหญ่ท่านผู้ชมคะ ลูกใหญ่คักเดะนี่ ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นจั่งใดค่ะคุณพ่อณรงค์ คือจั่งได้มาปลูกฝรั่ง
ก็ปลูกฝรั่งนี่มันก็เป็นพืชอีกชนิดหนึ่ง ซึ่งก็สิสามารถทำรายได้ให้เรา
ค่ะ
เป็นพืชที่บ่ได้ใช้น้ำหลาย ก็เลยเลือกมาปลูกฝรั่ง แต่ก็เพิ่นก็กำลังจะเริ่มออกดอกออกผล
เป็นฝรั่งพันธุ์หยังพ่อ
พันธุ์หงเปาซื่อฝรั่งไส้แดง
หงเปาสือ ฝรั่งไส้แดง พี่น้องคะ
มื้อนี้ก็สิ
เอาเดี๋ยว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 พ่อเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่างๆแดด
เอ้า คือจั่งเฮ็ด เอ้า คือจั่งไปรูดใบเพิ่นออก บ่เป็นหยังบ่
เอ่อจะรูดใบให้เพิ่นแตก
อ๋อ โอ้
หลังจากเขารูดออกเสร็จ
รูดได้เด้อค่ะเด้อ
เพิ่นก็จะแตกยอดแตกกิ่งออกมา
โอ
นี่มาเบิ่งครับ
้ โอ้ นี่ค่ะ นี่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 บ่เป็นหยังว่าซั้น
แตกพอแตกกิ่งมาปุ๊บเพิ่นก็จะมีช่อดอกมาพร้อม
โอ
ทุกทุก้กิ่ง
ถูกกิ่ง
เนี่ยหลังจาก
นี่คือผลการของรูดใบออกแม่นบ่พ่อ
แม่น
โอ๊ย พี่น้อง
เขาก็มา
ท่านผู้ชมคะ
คล้ายๆกับว่าเขาทำสาวเขานั่นแหละ
ติดดอก โอ้
เพราะตัวนี้เริ่มติดผลติดหยังกิ่งเพิ่นเริ่มแก่ ตัวนี้เขาบ่อยากให้เพิ่นสูงเด้เลย
อ๋อ ค่ะ
เขาก็สิมาตัดนี่รัดไว้
โอ้ ตัดนี่ลัด
ตัดนี่รัดไว้กิ่งพวกนี้ก็แตกออกมา
โอ้ แตกออกอีก
ครับ
โอ
ตัว
้
ตัวหมู่นี้นี่กิ่งเพิ่นก็
คือว่าเคล็ดลับคือว่าบ่อยากให้ฝรั่งสูงแม่นบ่พ่อ
แม่นแม่นพวกนี่ก็กำลังเริ่มแตกพอเพิ่นแตกกิ่งเพิ่นเริ่มโต
ค่ะ
ถ้าเพิ่นโตได้ที่หมู่นี้ก็ออกผลพอเราตัดผลแล้วเราก็มาตัดนี่อีก
อ๋อ
เพิ่นก็จะได้กิ่งเพิ่นก็จะต้นเตี้ยอยู่ตลอด
โอ้ คือว่าบ่ให้ฝรั่งได้ต้นสูง
เราก็เนี่ยเราก็จะคอย
ก็สิเสี่ยงกับพายุลมแม่นบ่พ่อ
ถ้าต้นเพิ่นสูงถ้ามีลมมีพายุมา
จ้ะ
เพิ่นก็อาจจะพาหักพาโค่นได้
เออ ถามแหน่พ่อ อันนี้คือหลักหยัง
หลักตัวนี้ คือเราจะเอากิ่งพุทรา รัดไว้บ่ให้เพิ่นสูงนี่คือโน้มกิ่งเพิ่นไว้
ตกลงกิ่งพุทรารึกิ่ง
นี่ เออกิ่งไอ้
ฝรั่ง
กิ่งฝรั่งโทษทีครับนี่กิ่งฝรั่ง นี่ก็เฮาสิโน้มลงสิ
อ๋อ โน้มกิ่ง
แม่น นี่
โอ้ คือว่าโน้มกิ่ง
นี่จังจังตัวนี้เฮาก็
อ้าว
ได้โน้มไว้ครั้งหนึ่งแต่ว่าเชือกเพิ่น
อ๋อจ้ะ เพิ่นเสียกเพิ่นขาด
ขาดออกแล้วนี่เพิ่นก็พอ พอโดนดัดลงมาเพิ่นก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ
โอ้โฮ
นี่ล่ะ
บนเนื้อที่เท่าไรพ่อนี่
ตรงนี้ก็เนื้อที่ก็ประมาณหนึ่งงานคือกัน
อ๋อ เพิ่นปลูกฝรั่ง
ปลูกก็ได้ สามสิบต้น
อ้าว พ่อคือเลือกเป็นฝรั่งหงเปาสือหรือฝรั่งใจแดง
ฝรั่งใจแดงเพิ่นก็ว่า เพิ่นมีรสชาติหวานหอม จะ รสชาติจะดีกว่า กิมจูธรรมดาแต่ว่าก็อันนี้
โอ้
เราก็ได้ยินเพิ่นมา เนาะเราก็เลยมาทดลองนี่ครับเพิ่นห่อๆไว้ก็กำลังเริ่ม จะโต
อันนี้คือมันแก่แล้วแม่นบ่พ่อ
ยังบ่ทันแก่
โอ้ ยังบ่ทันได้แก่
แม่น
เอาลองแกะเบิ่งนะ
แต่แต่หน่วยแก่มาเบิ่งทางนี้เพิ่นเที่ยแล้วเพิ่นสิประมาณนี้
โอ้
นี่มาเบิ่งด้านนี้นี่นี่ขนาดนี้คือ
ประมาณหนึ่งงานท่านผู้ชมค่ะ
คือได้แล้วนี่มาเบิ่ง
ประมาณหนึ่งงานนะคะ
กำลัง นี่
โอ
ลูก้นี้นี่ได้แล้ว บ่ได้เอามีดมานำถ้าเอามีดมานำแต่
โอ
ปาดนี่เบิ่ง้ นี่ครับ
ลูกสวยสวยท่านผู้ชมค่ะ
นี่ก็จะประมาณนี้
อืม
กับมื้ออื่นนี่เราก็เก็บแล้ววันอังคาร
อ๋อ เก็บ เก็บคือว่า เอาไปไสพ่อวันอังคารนี่
เอาไปลงตลาดนัด
โอ้ ไปลงตลาดนัด คือ พ่อจะได้ ผลผลิตไปแล้วก็ไปลงตลาดนัดแม่นบ่
แม่นเอาไปลงตลาดนัด
ปกติเดิมทีนี่พ่อขายกิโลเท่าใดคะนี่
ก็ เป็นตัวนี่ ธรรมดาปกติก็ส่วนมากก็อยู่ที่สี่สิบบาท
แต่ว่าก็สวยเด้อพี่น้อง อันนี้คือราคาหน้าสวนแม่นบ่คะ
ราคาแม่นราคาหน้าสวน
โอ้ ราคาหน้าสวน
ถ้าเป็นใน กิมจูก็สามสิบบาท
แล้ว แล้วจากรายได้ที่ขายฝรั่งได้นี่ ได้มื้อละเท่าใดคะ หรือว่าเป็นอาทิตย์
กับมันช่วงนี้ฝรั่งเขาก็บ่ทันออกหลาย
โอ
ก็สิ้ สองสามอาทิตย์จึงสิได้เก็บเทื่อนึง ก็บ่หลายสองร้อยสามร้อยนี่แหละเพราะว่า
จ้ะ
ฝรั่งเฮามันก็ยังต้นเล็กอยู่
จ้ะ เอาหน่วยขนาดนี้พอห่อไปพ่อ
นี่เออนี่ห่อได้แล้ว ตอนนี้
ประมาณ
ประมาณเหรียญสิบ
เหรียญสิบท่านผู้ชมค่ะ
นี่ ขนาดนี้
ประมาณเหรียญสิบนะคะ การที่เราจะห่อฝรั่งนี่
ให้เพิ่นออกให้เพิ่นออกสีเขียวเข้มแหละ
คือ โอ้ สีเขียวเข้มเด้อค่ะเด้อ
ถ้าสี ถ้าเพิ่นยังสีเขียวยังบ่ทันเข้ม
เคล็ดลับ การห่อฝรั่งคือให้เป็นสีเขียวเข้ม
เฮา ถ้าเฮาห่อก่อนน่ะเดี๋ยวเพิ่นจะร่วง นี่มาเบิ่งทางด้านนี้
โอ
เดี๋ยว้สิเอาให้เบิ่ง
ต้นนี้ได้แล้ว
เฮาเฮาก็ กำลังทดลองคือกันว่าห่อเฉพาะถุงพลาสติกซื่อๆ หรือว่าห่อด้วย
อ๋อ
โฟมห่อ
อันนี้คือหยัง โอ้โฟม
นี่เฮาใส่โฟมห่อ
โอ้
นี่
ท่านผู้ชมคะ
นี่ เพิ่นนี่ครับมื้ออื่นนี่ก็ได้เวลาของเพิ่นแล้ว
อ๋อเวลาตัดก็คือตัดไปแบบนี้เลยเนาะ
เวลานั้นเวลาเฮาตัด
กันเพิ่นเอิ้นอิหยังเกาะกัน
เวลาเฮาตัด กันกันกันช้ำกันกระแทก
ฟองน้ำกันกระแทก กันช้ำว่าซั้น
นี่มื้ออื่นเฮาก็
โอ้
นี่ได้ แล้ว
คือว่าตัดไปแบบนี้เลยแม่นบ่พ่อ
เวลาตัดก็ตัดไปจังซี่เลย
โอ๊ย พี่น้องคะ โลสี่สิบบาทจ้ะ อู้ อย่างงามเลย
นี่หลังจากเขาแกะออกเราก็ต้องห่อไว้เหมือนเดิมเลยนี่
เดี๋ยวนี้ตก ตก
เพราะว่ามื้ออื่นเฮาจังสิมา
อาทิตย์เท่าใดคะพ่อ
ก็ มันยังบ่ทันออกเนาะ ก็เว้าเป็นอาทิตย์เลยก็บ่ได้เพราะว่าบางอาทิตย์มันก็บ่ออกบ่ทันได้เพราะว่า
อืม โอ้บางอาทิตย์ก็บ่ได้
ฝรั่งเฮายังน้อย
จ้ะ พ่อเพิ่นกำลัง
ซึ่งเพิ่งกำลังเอา ผลเขาเพิ่งกำลังเฮ็ดเอาผล
จ้ะ
สังเกตเบิ่งทุกยอดทุกเพิ่นจะออก กำลังออกช่อดอก
จ้ะ ฝากถึงท่านผู้ชมเนี่ยค่ะพ่อ ว่าอยากมาเฮ็ดคือพ่อนี่
ก็ฝาก พี่น้องเฮาถ้าอยาก
ผู้ที่เพิ่นบ่มีที่ หรือมีที่
ผมบ่มี ที่ถ้าที่บ่มีที่น้อยเฮาก็สามารถปลูก ได้ผู้ละ สามต้นสี่ต้นก็ใช้เนื้อที่นิดเดียวข้างบ้านจังซี่ก็ปลูกได้ ก็
อ๋อ จ้ะ
พอได้กิก็ได้กินอยู่
จ้ะ
ถ้ามีที่ งานหนึ่ง อยากปลูกจักสองอันสามอันจังซี่ก็ปลูกอย่างละ เก้าต้นสิบต้น ก็ก็ได้คือกัน
จ้ะ
แบบนี้ก็ให้อยากให้พี่น้องเฮาไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
มื้ออื่นพ่อเพิ่นก็จะลงตลาดแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้ออื่นวันอังคารเนาะค่ะเนาะ
นี่มาเบิ่ง ช่อนี่จัง นี่หน่วยเฮาก็เริ่มห่อแล้วนี่เพิ่นก็
จ้ะ
ดอกมีมาอีก เพิ่นก็จะเป็นต่อกันไปเป็นรุ่นๆๆไป
โอ้ อ๋อ นี่ค่ะ โอ้ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ
นี่ทุกทุกทุกกิ่งทุกนี่ที่มันแตกมากำลังมี
คลิปนี้ก็ บ่รบกวนแล้วค่ะ
ดอก
รบ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้แหน่เด้อ ให้คุณพ่อเพิ่นแหน่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ คลิปหน้าเจอกับคุณพ่อเพิ่นใหม่ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ